กราบพระพุทธ กราบพระธรรม กราบพระสงฆ์ คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และกัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ วันนี้พุทธปัญญาแชนแนล ขออนุญาตนำเสนอในหัวข้อ วิธีการแผ่เมตตาให้บังเกิดผล ท่านสอนว่าการแผ่เมตตานั้น ควรแผ่ให้ตนเองก่อน คือต้องปรารถนาความสุขให้แก่ตนเองเสียก่อน ด้วยวิธีสร้างความรักตัวเองในทางที่ถูกที่ควร คือไม่ทรมานตัวเอง ด้วยการกระทำ ด้วยความคิดที่ผิดๆไป ทำตัวเองให้มีอำนาจทางจิตด้วยความดี แล้วค่อยๆขยายวงเมตตาออกไปยังผู้อื่น สัตว์อื่นตามลำดับ แม้ผู้นั้นจะเป็นผู้ที่ตนไม่ชอบ หรือเป็นศัตรูกันก็ตาม เพราะถ้าหากสามารถแผ่เมตตาไปให้ผู้ที่ไม่ถูกกันได้ นั่นแสดงว่าผู้นั้น ได้ยกระดับจิตใจให้พ้นจากอำนาจความโกรธเคือง คือความอิจฉาริษยาได้แล้ว ด้วยเมตตา เพราะเมตตานี้ เป็นเครื่องกำจัดกิเลสคือ โกธะ ความโกรธ โทสะ ความประทุษร้าย อรติ ความไม่ชอบด้วยอำนาจของความอิจฉาริษยาเสียได้ ต่อไปตัวเองก็จะประสบความสุข ความสงบทางใจ ไม่มีความเดือดร้อนใจ ไม่มีความกระวนกระวายใจอะไรอีกต่อไป และปล่อยวางจากความโกรธ ความไม่พอใจเสียได้แล้ว ซึ่งผิดกับตอนที่ยังโกรธอยู่ ยังมีอิจฉาริษยาเขาอยู่ ในตอนนั้นจิตใจจะมีแต่ความร้อนรุ่มกลุ้มอก กระวนกระวายใจ และไม่เป็นอันกินอันนอนอย่างเห็นได้ชัด อีกวิธีที่ท่านสอนมาคือ ท่านให้แผ่เมตตาทุกวัน อย่างน้อยก็ก่อนนอนทุกคืน ถ้าสามารถทำให้มากครั้งต่อวันได้ ก็ยิ่งจะเป็นกำไรชีวิต เช่นนึกแผ่เมตตาทุกอิริยาบถ ขณะเดินไปตามถนนหนทาง ขณะนั่งรถไปทำงาน ขณะเดินทางไปต่างจังหวัด หรือขณะนั่งพักผ่อนณที่ใดที่หนึ่งหลังจากว่างงาน เพราะในขณะนั้นจิตใจจะปลอดโปร่ง เหมาะที่จะนึกแผ่เมตตาอย่างยิ่ง และในขณะนั้นเท่ากับว่า ได้ทำกรรมฐานไปในตัวด้วย เพราะการแผ่เมตตานี้ จัดเป็นกรรมฐานประการหนึ่ง ที่จะทำให้จิตใจสงบเย็นลงได้ และจะคอยควบคุมจิตใจ ให้นึกคิดไปในทางที่ถูกที่ควรได้รวดเร็ว แต่ถ้าทำทุกวันจนติดเป็นนิสัย ก็จะได้รับประโยชน์อย่างมหาศาลอย่างหนึ่งเป็นแน่แท้ค่ะ อานิสงส์ของการแผ่เมตตา สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ผู้แผ่เมตตาเป็นประจำ ย่อมได้รับอานิสงส์สิบเอ็ดประการดังนี้ ประโยชน์ที่เห็นได้อย่างชัดเจน จากการแผ่เมตตาคือ หนึ่ง หลับเป็นสุข คือหลับสบาย หลับสนิท สอง ตื่นเป็นสุข คือเมื่อตื่นขึ้นมาก็สบายตัว สบายใจ หายอ่อนเพลีย ไม่มีอาการง่วงติดต่ออีก สาม ไม่ฝันร้าย คือจะไม่ฝันเห็นสิ่งเลวร้าย ทำให้สะดุ้งตื่นกลางคัน หรือไม่ฝันหวาดเสียวต่างๆ สี่ เป็นที่รักของคนทั่วไป คือจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ ไปที่ใดก็ปราศจากศัตรูผู้คิดร้าย แม้ผู้ไม่ชอบใจก็จะกลับมาชอบได้ ห้า เป็นที่รักของอมนุษย์ทั่วไป คือแม้สัตว์ต่างๆก็รักผู้แผ่เมตตา ไม่ขบกัด ไม่ทำร้าย ทำให้ปลอดภัยจากเขี้ยวงาทุกชนิด หก เทวดารักษาคุ้มครอง คือจะเดินทางไปไหนมาไหน เทวดาจะคุ้มครองให้ความปลอดภัยตลอดเวลา จะไม่ประสบอุปัตวาภัยต่างๆ ทั้งทางบก ทางน้ำ และทางอากาศ เจ็ด ไฟ ศาสตรา ยาพิษไม่แผ้วพาน คือสิ่งเหล่านี้จะทำอันตรายมิได้ จะปลอดภัยจากสิ่งเหล่านี้ แปด จิตเป็นสมาธิเร็ว คือผู้แผ่เมตตาเป็นประจำ ถ้าทำสมาธิจิตจะสงบนิ่งได้เร็ว หรือจะอ่านหนังสือจะทำงานอันใดก็ตาม จิตจะไม่ฟุ้งซ่านเลย ย่อมตั้งใจได้เร็ว ทำงานนั้นประสบสมประสงค์ได้รวดเร็ว เก้า หน้าตาผิวพรรณจะผ่องใส คือผู้มีเมตตาจิตเป็นประจำ หน้าตาและผิวพรรณจะมีน้ำมีนวล มีเสน่ห์เรียกความสนใจได้ จะดูอิ่มเอิบตลอดเวลา แม้จะมีอายุมาก แม้รูปร่างจะไม่สวยงาม แม้จะไม่ได้รับการแต่งเติมด้วยเครื่องสำอางใดๆ หน้าตาผิวพรรณก็ผ่องใส น่าดูน่าชมได้เสมอ สิบ ไม่หลงเวลาตาย คือเวลาใกล้ตาย จะไม่หลงเพ้อละเมอหรือโวยวายอย่างใดอย่างนี้ หรือไม่ดิ้นทุรนทุราย เป็นที่น่าเวทนาของผู้พบเห็น จะสิ้นใจอย่างสงบเหมือนนอนหลับไปฉันนั้น สิบเอ็ด เมื่อไม่อาจบรรลุธรรมชั้นสูง ย่อมถึงพรหมโลกคือ ผู้มีเมตตาจิตเป็นประจำ แม้ไม่ได้บรรลุธรรมชั้นสูงขึ้นไปกว่านี้ ก็ย่อมจะไม่บังเกิดในพรหมโลก อันเป็นที่เกิดของผู้ได้ฌาน เพราะฉะนั้น ผู้ประสงค์เป็นที่รักเป็นที่นับถือของผู้อื่น หรือหวังความสุขความสงบ ความเยือกเย็นแห่งจิตใจ จึงควรได้แผ่เมตตากันดูเถิด สร้างเมตตาธรรมไว้ในใจ ดีกว่าจะมานั่งเดือดร้อนใจ ด้วยไฟโกรธ ไฟริษยาอาฆาต และดีกว่าจะมาเสียเวลา หรือถ้าใครสะดวกใช้การแผ่เมตตาด้วยก็จะดีมาก เพราะว่าการแผ่เมตตาก็เพื่อให้เทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั้งเบื้องซ้ายและเบื้องขวาเรารับรู้ ไปจนถึงสรรพสัตว์ สัมภเวสีทั้งหลาย ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลนั้นไป นอกจากนี้แล้ว การแผ่เมตตายังเกิดประโยชน์อื่นๆต่อตัวเรา เช่นให้ชีวิตเราสงบ ใจร่มใจสบายขึ้นทันตา และยิ่งถ้าได้สวดก่อนนอน จะยิ่งทำให้นอนหลับสนิทและฝันดีอีกด้วยค่ะ บทแผ่เมตตาให้ตัวเอง อะหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นสุข บทแผ่เมตตาให้ตัวเอง อะหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ถึงสุข อะหังนิทุกโขโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไร้ทุกข์ อะหังอเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีเวร อะหังอัพยาปัชโชโหมิ ขอให้ข้าพเจ้า จงเป็นผู้ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน อะหังอนิโคโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีทุกข์ สุขีอัตตานางปริหารามิ ขอให้ข้าพเจ้าจงรักษาตนอยู่เป็นสุขเถิด บทแผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรและผู้อื่น สัพเพสัตตา สุขิตาโหนตุ นิทุกขา อเวรา อัพยาปัชชา อนีคา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงถึงความสุข ปราศจากความทุกข์ ไม่มีเวร ไม่มีภัย ไม่มีความคับแค้นใจ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงเถิด บทแผ่เมตตาแบบทั่วไป และให้สรรพสัตว์ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกาย สุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยอันตรายทั้งสิ้นเถิด เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับพุทธปัญญาแชนแนลด้วยนะคะ